สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิป ดูดวงนะคะ ดวงทั่วไปของคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็จะเป็นการดูในช่วงวันที่ 22 กันยาถึงวันที่ 31 ตุลาคมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดไพ่ของคนลัคนาราศีสิงห์กันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ยิปซีช่วยบอกด้วยค่ะว่าช่วงนี้ลัคนาราศีสิงห์เป็นยังไงนะคะ เป็นไพ่6ถ้วยนะคะ การกลับไปยังถิ่นฐานเดิมๆบ้านเกิดของตัวเอง หรือว่าการกลับมาของคนรักเก่า คนเก่าๆ เรื่องราวในอดีตเก่าๆนะคะ ซึ่งเป็นความทรงจำดีๆของคุณมันกลับมานะคะ ราศีสิงห์นะคะ แต่นะคะไพ่ประกบหน้านั้นกลับเป็นมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกระแวงสงสัยเคลือบแคลงใจนะคะ หรือว่าคุณต้องคอยระมัดระวังตัวเองตลอดเวลาในช่วงนี้นะคะ เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเรามาดูนะคะ Ace of Wands ขึ้นมาในตำแหน่งที่ 3 นะคะ หลายๆคนอาจจะคิด ที่จะลงทุน เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองไหมนะคะ หรือว่า กำลังคิดที่จะ พัฒนาในเรื่องของการงานใหม่ๆเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ ตำแหน่งที่ 4 เป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ ไพ่สี่เหรียญนี่ก็เรียกว่าสถานะทางครอบครัวการเงินนะคะ ก็เรียกว่ายังอยู่ในช่วงที่ ทรงๆอยู่นะทรงๆอยู่ หรือบางคนอาจจะมีความคิดว่า จะนำเงินตรงส่วนนี้ไปทำธุรกิจอะไรดี หรือว่าไปลงทุนอะไรให้มัน งอกเงยขึ้นมานะคะ เป็นช่วงเรียกว่าชั่งใจ หรือว่ามองในเรื่องสถานะของ รายได้ของครอบครัวอยู่นะคะ ช่วงนี้ประเมินอยู่นะคะ เกิดอะไรขึ้นสำหรับราศีสิงห์ ใบที่ 5 ค่ะ เป็นไพ่ Judgment นะคะ เป็น Major Arcana นะคะ ที่ผ่านมาบางคนจะได้รับเงินตกเบิกนะคะ เงินจากพินัยกรรม เงินจากประกันชีวิตนะคะ หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันแบบมีการเปิดพินัยกรรมเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ หรือว่า มีเหตุการณ์บางอย่างนะคะ ที่เป็นการแจ้งข่าวสาร การบอกกล่าว นะคะ การได้เก็บเกี่ยวผลของการกระทำเดิมๆเกิดขึ้นนะคะ ตำแหน่งที่ 6 ค่ะ ราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ เป็น Ace of Pentacles นะคะ เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ มีโอกาสว่าจะเกี่ยวข้องกับพินัยกรรมนะคะ พินัยกรรมมรดกทรัพย์สินนะคะ ตำแหน่งที่ 7 เป็นไพ่9ถ้วยนะคะ9ถ้วย ตำแหน่งที่ 8 ค่ะ เป็นไพ่10ไม้เท้านะคะ ตำแหน่งที่ 9 เป็นไพ่5ไม้เท้านะคะ ตำแหน่งใบสรุปเป็นไพ่เดอะมูนนะคะ ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็ ดูจากหน้าไพ่ของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะ ค่อนข้างที่จะมีปัญหา คุณจะต้องเดินทางกลับไปยังถิ่นฐานบ้านเกิดเดิมคุณนะ เพื่อที่จะไปเคลียร์ในเรื่องของมรดกทรัพย์สินต่างๆนะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีการ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำพินัยกรรม นะคะ การโอนทรัพย์สินอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดนึงนะคะ ตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะ เรียกว่า ไฟเต็มที่ในเรื่องของ สิ่งที่คุณต้องการนะ คุณพยายามที่จะ เรียกว่าเรียกร้องสิทธิ์ในส่วนที่คุณอยาก ในส่วนที่คุณต้องได้อะมาเหมือนกันนะคะ แต่ว่านะคะ สถานการณ์โดยรอบแล้วก็ค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะคะหนักอยู่นะคะมันมีภาระอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นนะคะ ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของบุคคลทั่วไปนะคะสถานการณ์โดยรอบ มันมีภาระอะไรบางอย่างนะคะที่เกี่ยวข้องกับคุณนะ เกิดขึ้นนะคะแต่มันเป็นตำแหน่งของบุคคลอื่นนะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่7เนี่ยมันเป็นไพ่9ถ้วย นะคะ ไพ่9ถ้วยเนี่ยมันเหมือนกับว่า เป็นตัวปัญหาเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นปัญหาเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มันเหมือนกับคนที่ทำอะไรแล้วทำอะไรสองอย่างเหยียบเรือสองแคมนะคะ หรือว่าคนที่ค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ หรือว่าไพ่อีกอย่างหนึ่งคือเป็นพ่อม่ายก็ได้นะคะ คุณจะมีปัญหาในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินนะ อาจจะต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนที่ดินกัน นะคะจาก เรื่องของมรดกทรัพย์สินที่หรือว่าสิทธิ์ที่คุณจะได้นะแต่ถามว่าได้ไหมได้นะไพ่อนาคตมันเป็นไพ่ of Pentacle คุณได้นะแต่ไพ่สรุปมันเป็น The Moon นะคะ เป็น The Moon นั่นก็หมายความว่าที่ดินที่คุณได้อะหนึ่งแหละ มันอาจจะเป็นที่ดินที่เป็นที่ดินที่แบบอยู่ติดกับ ป่าช้า หรือว่า อยู่ติดกับ สถานที่ที่มันเรียกว่าแบบเป็นสถานที่รกร้างอะนะคะ แล้วก็ สองนะคะThe Moon เนี่ยมันเป็นไพ่ของ มายาการทรยศหักหลัง หรือว่าการนินทากล่าวร้ายในทางไม่ดีนะคะ มันจะมีปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะอันนี้ต้องระวังถ้ามีเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆก็ต้องดูให้ดีนะคะเพราะว่ามันจะมีปัญหาภายหลังได้นะคะ ใครที่ต้องเข้าไปเซ็นสัญญาอะไรต่างๆนะคะทำให้รอบคอบรัดกุมอ่านสัญญาให้ดีนะคะ อ่านสัญญาให้ดีใครที่ซื้อที่ดินนะคะก็ต้องตรวจสอบดีๆนะคะว่าที่ดินตรงเนี้ย มันเป็นที่ดินที่เรียกว่า เป็นที่ดินที่เรียกว่า ถูกต้องไหมนะคะ มีความชัดเจนมั่นคงแค่ไหนอันนี้คุณต้องดูดีๆนะคะสำหรับใครที่จะไปซื้อที่ทางอะไรประมาณนี้นะคะ แต่จากหน้าไพ่นะคะ จากหน้าไพ่ของคุณแล้วนะคะ ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าไพ่อนาคตเป็นไพ่ Ace of Pentacles ก็จริงเป็นไพ่ที่คุณจะได้ทรัพย์สินตรงนี้มาก็จริงแต่ว่ามันจะมีนัยยะแอบแฝงนะเพราะว่าไพ่สรุปมันเป็นไพ่ The Moon ไง นะคะ ทรัพย์สินที่คุณได้มามันจะมีนัยยะแอบแฝงคุณลองเช็คดีๆนะคะสำหรับใครที่แบบ มีคนยื่นข้อเสนออะไรมาให้คุณนะ เนี่ยมันมีคนยื่นมาให้มันน่าจะเป็นในตำแหน่งของหัวหน้างานคุณก็ได้หรือว่า ผู้อาวุโสกว่าคุณตำแหน่งของพ่อของคุณก็ได้นะคะที่มันมีการยื่นอะไรเข้ามาหาคุณเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะ ให้คุณไปซื้อหาหรือว่าไปต่อรองอะไรสักอย่างเนี่ยคุณก็ต้องดูดีๆนะคะ ไพ่10ไม้เท้ามาในตำแหน่งที่8นะคะ10ไม้เท้ามาในตำแหน่งที่8เนี่ย มันเป็นปัญหาของการแบกภาระนะมันเป็นภาระของคนอื่นนะ คนอื่นเขาแบกภาระไว้เยอะ หรือว่ามีอะไรหลายๆอย่างล้นมือนะคะ อันเนี้ย คุณต้องเช็คอีกทีนึงนะสำหรับคนราศีสิงห์นะคะ ถ้ามันมีเรื่องของการทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ย หรือว่าคุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับบุคคลแบบนี้นะคุณลองเช็คดีๆเพราะว่าบางทีเขาอาจจะทำอะไรหลายอย่างจนแบบ ทำให้พลาดหรือว่า พลาดจุดสำคัญบางอย่างไปนะคะถ้าคุณเข้าไปซื้อกิจการหรือว่าเข้าไปเทคโอเวอร์อะไร กิจการของใครสักคนเนี่ยคุณก็ต้องพิจารณาดีๆนะคะดูดีๆเพราะว่า The Moon ขึ้นมาในตำแหน่งสรุปเนาะ การเงินก็ถือว่า ดีระดับหนึ่งนะสำหรับการเงินของคนลัคนาสิงห์นะคะถือว่าดีระดับหนึ่งการงานก็ดีนะคะการงานก็ดีมันมีคนยื่นงานใหม่ๆมาให้คุณนะคะแต่นะคะมันแอบแฝงมานะคะการงานมันจะแอบแฝงมา เพราะว่าตำแหน่งเนี้ย มันเป็นตำแหน่งของคนเจ้าเล่ห์เหมือนกันนะคะตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งของคนเจ้าเล่ห์ที่มาในตำแหน่งที่7นะคะ คนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองสูงแต่คุณจะไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ทำเขาอาจจะไม่ได้แบบ ทำธุรกิจที่ซื่อตรงนักนะคะบางทีคนคนนี้อาจจะเหยียบเรือสองแคมคุณก็ต้องดูดีๆนะเพราะว่าไพ่สรุปเป็น The Moon นะคะการงานคุณเนี่ยถ้ามันแบบมีการลงทุน หรือว่าการซื้อหาอสังหาริมทรัพย์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยต้องดูดีๆเพราะว่า Judgment ขึ้นมาในตำแหน่งที่5นะคะ มันเหมือนเป็นไพ่เวรกรรมด้วยนะคะ ไพ่กรรมเก่านะคะ ดูดีๆนะคะ ส่วนความรักล่ะความรักก็ เหมือนกับว่า คนเก่าๆเนาะจะกลับมาเวียนวน นะคะคนเก่าๆก็จะกลับมาเวียนวนแต่ว่า มันเหมือนกับ กลับมาแต่ว่าคุณไม่ค่อยได้ไปโฟกัสเท่าไหร่หรอกนะคะเหมือนตัวคุณมากกว่านะคะที่กลับไปเหมือนบังเอิญไปเจออะไรประมาณนี้เพื่อนเก่าๆคนรักเก่าๆอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่า หลายคนอาจจะแบบ มีการกลับมาของคนรักเก่านะเพราะว่า Judgment มาในตำแหน่งที่5ด้วยนะคะ เป็นคู่เวรคู่กรรมนะ ถ้าเป็น Judgment เนี่ยนะคะเป็นคนในอดีตชาติคนที่เคยสร้างเวรสร้างกรรมมาด้วยกันทั้งกรรมดีและกรรมชั่วนั่นแหละนะคะเขาเวียนกลับมานะคะ เวียนกลับมาถามว่าชัดเจนไหมช่วงนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะความรักก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะ The Moon ขึ้นไปสรุปเนาะ ระวังเหมือนกันเพราะว่าคนเก่าๆกลับมาบางทีเขาอาจจะไม่ได้มาแบบ บริสุทธิ์ใสซื่อเหมือนแต่ก่อนก็ได้นะคะ ทั้ง3สถานะเลยนะคะคร่าวๆก่อนเนาะ สำหรับความรัก เดี๋ยวเราไปดูไพ่ออราเคิล บอกคนลัคนาราศีสิงห์ว่ายังไงนะคะ Oracle บอก คนลัคนาราศีสิงห์ในช่วง 22 กันยาถึง 31 ตุลาด้วยนะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ เป็น New Home เรียกว่า step ใหม่ ของคุณเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเป็นทิศทางที่ ถูกต้องแล้วดีแล้วสำหรับคุณนะคะ เหมือนกับว่าคุณได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ เป็น step ที่ดีแล้วนะคะ อะไรที่คุณทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ใบที่2เป็น Summer นะคะ ทุกสิ่งที่คุณถามนะกำลังถามหาคำตอบอยู่เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีคำตอบมาให้คุณนะคะ ในช่วงของ ฤดูร้อนนะคะในช่วงฤดูร้อน ใบที่3ของ Oracle ค่ะ บอกว่า Winter นะคะ Winter บอกว่า คำตอบ หรือว่าคำตอบที่คุณอธิษฐานเนี่ยนะคะ มันเรียกว่ามันจะเป็นจริง มันจะเติมเต็มแล้วก็เป็นจริงให้กับคุณในช่วงของเดือนของฤดูหนาวนะคะ ร้อนแล้วก็หนาวนะคะ เรียกว่าไพ่ Oracle ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ สิ่งที่คุณไม่รู้คุณก็จะได้รู้นะ คะ หน้าร้อนเดี๋ยวจะรู้นะคะ หน้าหนาวก็จะได้รับคำตอบที่ชัดเจนขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับไพ่ Oracle เนาะนะคะ แต่ว่าดูจากหน้าไพ่ของคุณแล้วนะคะ ก็เรียกว่า ดีครึ่งเสียครึ่งอะนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ Judgment ขึ้นมาด้วย มันอาจจะเป็นกรรมเก่าของคุณหรือเปล่านะคะ ทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีนั่นแหละนะคะ ที่มันจะมีผล แต่ว่า Judgment มันขึ้นมาในตำแหน่งที่5เจ้ากรรมนายเวรเขากลับมาแล้ว คุณน่าจะเจอเขาแล้วแหละนะคะ น่าจะเจอเขาแล้วแหละ ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่นะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วย เรื่องของ คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องคุณด้วยนะคะ อันเนี้ยถ้าคุณรู้นะคะ รู้แต่เนิ่นๆมันก็จะเป็นการที่ดีนะคะ ไพ่ประกบหน้าคุณเป็น Page of Swords ด้วยไงนะคะ ก็เรียกว่าไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ ถ้าเป็นไพ่ Page of Swords นะคะ มันเหมือนกับคนที่คอยจ้องจะ ทำร้ายคุณตลอดเวลา นะคะ อาจจะเป็นเด็กที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ เป็นคนที่แบบ เหมือนกับมีคนที่คอยระแวงสงสัยคุณอยู่ หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันแบบ ระแคะระคายทำให้คุณรู้สึกไม่แน่ใจเคลือบแคลงใจก็ได้นะคะ มันประกบหน้าคนอยู่แล้วมันถือแล้วเขาก็ถือดาบอย่างเงี้ยนะคะ ต้องระวังตัวนิดนึงนะสำหรับคนราศีสิงห์นะคะ มันเหมือนกับคนจ้องทำร้ายคุณอยู่นะคะ แต่คุณจะมีโชคเรื่องอสังหาริมทรัพย์ในอนาคตนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับดวงทั่วไปคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ สำหรับดวงดาวช่วงนี้ของคนลัคนาราศีสิงห์เดิน การเดินของดวงดาวเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ดาวพฤหัสยังคุมโทษยังคุ้มภัยคุณอยู่นะคะดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งในภพปุตตะนะคะ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะคะตอนนี้ดาวพฤหัสอยู่ภพปุตตะของคุณอยู่นะคะก็ยังเรียกว่าคุ้มครองคุณอยู่นะคะแต่ว่า กรรมเก่าที่คุณมีมันอาจ จะตามมาอยู่นะคะแต่ก็ยังไม่ถือว่ารุนแรงมากนะเพราะว่าดาวพฤหัสยังให้คุณอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปความรักความสัมพันธ์จะทำแยกคลิปต่างหากนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะวันนี้ขอบ๊ายบายไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปค่ะสวัสดีค่ะ